สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป .5 ทุกคนนะครับ คาบที่แล้วครูก็ให้นักเรียนทดสอบแบบทดสอบไปแล้วนะครับบทที่ 4 ที่เราเรียน นะครับจบบทที่ 4 ทีหนึ่งเราก็สอบทีหนึ่ง วันนี้ขึ้นบทที่ 5 เรื่องการจัดวางสร้างงานพิมพ์นะครับ วันก่อนครูบอกคร่าวๆไว้แล้วให้นักเรียนเตรียม สีนะครับสีน้ำพู่กันจานสีไว้ให้พร้อม วันนี้เราก็จะได้เริ่มทำกันเลยนะครับมี จานสีพู่กันสีน้ำและก็อุปกรณ์ในการพิมพ์มีดอกไม้นะครับ ทุกคนคงจะเตรียมมาแล้วนะต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือก่อนนะครับหน้า 55 นะครับ บทที่ 5 การ วางสร้างพิมพ์นะครับการจัดวางสร้างงานพิมพ์ การจัดวางสร้างงานพิมพ์มีทั้งหมด3หัวข้อใหญ่ๆของมันนะครับ หัวข้อที่ 1 ก็คือ งานพิมพ์ภาพจากดอกไม้ นี่งานแรกของเราในวันนี้นะครับงานที่ 2 งานพิมพ์ภาพจากแม่พิมพ์กระดาษและก็งานที่ 3 งานพิมพ์ภาพจากวัสดุต่างๆมีทั้งหัวข้อย่อยของมันอีกนะครับคืองานพิมพ์ภาพจากถุงพลาสติก งานพิมพ์ภาพจากเศษผ้านะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่อง การวางสร้างงานพิมพ์ นะครับงานพิมพ์ภาพจากดอกไม้ที่ครูบอกคร่าวๆไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วนะครับให้นักเรียนเตรียมสีน้ำพู่กันจานสีไว้พร้อมและก็ดอกไม้นะครับดอกไม้ทุกชนิดนะครับมีขนาด ไม่ใหญ่มากสีน้ำหรือสีโปสเตอร์พู่กันจานสีนะครับถ้วยน้ำกระดาษสำหรับ พิมพ์ แล้วก็ผ้าเช็ดมือเตรียมไว้พร้อมนะ ขั้นตอนการสร้างผลงานนะครับเราก็ละลายสีน้ำก่อนแล้วก็เอาดอกไม้ที่เราเตรียมเอาไว้ก็มาจุ่ม เอาพู่กันมาทาแล้วก็เอาไปแปะลงบนกระดาษวาดรูปของเรานะครับให้เป็น รูปสีสันสวยงามนะครับให้มันเป็นรูป ในหนังสือตามในหนังสือนี้นะครับไม่เอานะครับเดี๋ยวกูจะให้นักเรียนทำแบบของครูนะครับนักเรียนดูที่วิดีโอของครูนะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนในพิมพ์ภาพตามจินตนาการโดยใช้แม่พิมพ์จากวัสดุธรรมชาติก็คือดอกไม้ เอาดอกไม้ไปพิมพ์ภาพนะครับแล้วก็เราก็ดูว่าทำเป็นสวนดอกไม้ให้ได้นะ ดูตัวอย่างในหนังสือของครูนะครับของนักเรียนไม่มี นะครับครูจะให้ นักเรียนเอาดอกไม้มา สีน้ำมาระบายที่ดอกไม้แล้วก็เอาไปแปะลงในสมุดวาดรูปของเราให้เป็นสวนดอกไม้ให้ได้นะครับ งานชิ้นที่1ของพวกเรานะครับป.5 เรื่องการพิมพ์ภาพนะครับเทอมที่2บทที่5นักเรียนคงจะเข้าใจแล้วครับ กระดาษสีนักเรียนคงจะพร้อมแล้วนะเวลาที่เหลือก็อีกเยอะเราก็ ทดลองทำในกระดาษอื่นก่อนก็ได้นะครับก่อนที่เราจะทำลงในสมุดวาดรูปเราลองทำดูก่อนว่ามันได้ผลไหมมันสวยไหมแล้วเราก็ค่อยลงในสมุดวาดรูปของเราแล้วก็ส่งมาในลิงก์ของครูนะครับในลิงก์ศิลปะ นะครับขอย้ำนะครับส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับห้ามส่งมาในลิงก์อื่นนะครับ หรือลิงก์ส่วนตัวของครูก็ได้นะครับ ทุกคนมีลิงก์ส่วนตัวของครูอยู่แล้วส่งมาในลิงก์ส่วนตัวก็ได้หรือว่า ลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เวลาที่เหลือก็นักเรียนก็ลงมือทำได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์